สวัสดีครับ ผมชื่อชายนนท์สุดเจ๋งครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อดาสุดเลิฟ นะคะ
เมื่อกี้คัดไทยไป
ไม่มีขาด้วย
เมื่อกี้คัดไทยไปถามว่าลูก
เพราะ แต่ว่าฉันไม่มีขานะคะ
มี
ล้อเล่นนะคะนี่ ชุบหายไปแล้ว
เห็นอยู่เลย
นี่ อันนี้นะคะคือคลิป